ยายบอกว่าได้ปลาเข็งน้อยมาเต็มเลย มื้อแลงนี่ยายสิเฮ็ดอีหยังกิน
ต้มส้ม
กังมันหลายเด้ขาคอเด้
ค่อยๆกินเอา
ปลาขี้เดือด
ฮะ
ปลาขี้เดือดแม่ วันนี้บักหลามาหาซ่องมึงปลาขอนครับ แม่งเจอปลาเต็มเลยครับ มันปลาอีหยังล่ะแม่มึงดู
ใส่ ปลาปลาอหย่างกองอยู่นี่ลูก กองเต็มเลย
ปลาขี้เดือด
ปลาอหย่างลูก
ปลาขี้เดือด
บ่แม่นปลาขี้เดือดเด้ปลาเข็งเด้ลูก กัดหัวมันน่ะลูกกัดตรงหัวมัน
ทุกคนปลาเข็งครับทุกคนหลายครับ ว่าย ไม่หยังคือพากันมากองโจโกอยู่นี้ เนี่ย
ว้าย อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันนี่มาแบบฟุกๆครับ มามึงซื่อๆกับมาพ่อปลากับมาพ่อปลาแหม่ครับทุกคนปัดห้าล้างมือนั่นนะ ยางจนว่าเฮียหำหน่อย ก็ได้ปลาซิวน้อยเดียวครับ ปัดมือนี่หันนะมาฟุกครับฟุกแม่มาพ่อปลาเข็งครับเต็มเลยครับ
<laughs> จับหัวมันลูก มันอุ้ย จับเอา เดี๋ยวมันมุดดินน่ะบ่ได้กินเด้นี่ อุ้ย อุ้ย โอ้ ดินงอกๆเลยติลูก
แม่น
ตายไป
ถ้ามาสากว่านี้นะรับรองถ้ามามืออื่นนะรับรองว่าว่าพวกนี้ตายเบิดครับ เพราะว่าอย่างวัดตี ก็เพราะว่าน้ำมันจะแห้งปลามันกี่บ่อยู่แล้วมันสิตายครับ
ลุกขึ้นโอ้บักหลาว่ามื้อนี้บักหลาจะบ่เปื้อนได้หนู เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ งับแล้ว
แห้งหลายกัน
จะไปไหนบ่าวนะ
จะไปไหน
โอ้ยอยู่พุ่นก็มี มันหนีบักหลาขึ้นมานี่แล้ว เห็นบ่เจอยังลูก เจอแล้วโอ้ยบางไรจะหลุดมือตัวลูกมันจะลงตมอีก
ว่าสิมาส่งซื่อๆจังไดมาได้เล่นขี้ต้มอีกแล้วครับทุกคนได้เล่นขี้ต้มมื้อนี้บ่เสีย บ่เสียเที่ยวนะครับ ได้ปลาไปหายตาเต็มเลย
นี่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 แม่นบ่นี่อยู่มือแม่นี่แม่ ปลาดิ้นอยู่หมับหมับอยู่นี่ <laughs> ได้ปะ จับจับสองมือสองมือลูก
ตรงไหนตรงหัวมัน
นั่นละนั่นละหัวมันนั่นน่ะ โอ้ย ลงน้ำอีกแล้ว น้ำเดี๋ยวหาว่าเจออีกเดี๋ยวปะนี้
โอ้โหเตียวบลมเลยแม่มันดีขี้ต้ม
เดี๋ยวหลุดอีกเด้อหลุดอีกเด้อ
ไม่รู้ต่อ หมดแล้วแม่ เจอแล้วครับตีดีซ้ำได้ไก่หาเห็นครับ ไปหาหมองอื่นอีกป้าแม่สงสัยเบิดล่ะ
ไป
จับกุ้งก้นบ่แม่
โอ้กุ้งนี่ยังจะไปเห็นมันโตหน่อย
โอ้ยก็เอาน้ำออกตัว โอ้ยโอ้ย ไปป้าป้า ยังหาอ้อมทุ่งเหรอครับได้บวกเดียวครับ ไปบ้านหาอาบน้ำอาบท่าไปเล่นกับหมูดีกว่าครับ ได้ป้นเราละพ่อยี่เขียนกับพ่อยี่น้อยน่ะ ยายยายบอกว่าได้ปลามานี่ ยายบอกว่าได้ปลาเข็งน้อยมาเต็มเลย มือแรงนี่ยายสิเฮ็ดนี่หยังกิน
ต้มส้ม
กางมันหลายแด้ขาคอแด้
ค่อยๆกินเอา
บอกว่าทำทาไปหาปลาเขาซื่อๆจังไหนฟุกแม่ยาย
อืม
พอปลาเข็งนอนเต็มอยู่แม่ตีแล้วมันมาตายเบิด
อืมนี่น่ะอ้าวโถ่ ไปหากินให้นี่แหม่
เอาตาที่มึงว่าปลานี่ไปหามาให้กินนี่
ไป
นี่ จำไรสิเอากลับบ้านเดี๋ยวนี้ล่ะ
ว้าย
เอ้ยมามึงตาโดนกับบ่มาจักเสีย ไปหามาให้แล้วเฮ็ดกินเด้อสีต้มหรือสีป่นกระซังเด้อ แต่ว่าถ้าต้มนี่ต้องระวังดีๆนะก้างสิขาคอ
โบราณจะพวกกินนั่นติเนี่ย
บ่กินแล้ว
ว้าย
อยากก้างขาคอเนาะคนบ่ได้โง่เด้คนสลาด
เอาคนกินปลาปลาเข็งคนกินปลาเข็งนี่โง่ติเดี๋ยวนี้อย่าหาว่า
อาบน้ำแล้วนะครับ อาบน้ำแล้วนะครับ ไปเลยไปเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย